คุณมงคลเนี่ยเป็นคนอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา แต่ว่าได้ภรรยาเป็นคนตำบลบางเพรียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ก็เลยย้ายถิ่นฐานมา อยู่กินที่บ้านภรรยา ก็ยึดอาชีพเลี้ยงปลาสลิดขายซึ่งเวลาก็ล่วงเลยมา20 กว่าปีแล้ว สมัยนั้น วัดลาดหวายตำบลบางเพรียงนี่ยังมีสภาพที่เสื่อมโทรม โบสถ์ก็กลางเก่ากลางใหม่ผสมผสานกันระหว่างสิ่งก่อสร้างเดิม ครั้งเมื่อพระอธิการเฉลียวธรรมวโรได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาส ท่านก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์สร้างถาวรวัตถุขึ้นมาอีกหลายอย่าง ทำให้สภาพวัดลาดหวายดูดีขึ้นมาก แต่ว่าร่องรอยคราบเก่าแก่ก็ยังมีเหลืออยู่ให้เห็นไม่น้อยเช่นกุฏิพระเณร พระอธิการเฉลียวนี่ท่านเป็นพระพัฒนา แม้ว่าอายุจะมากแล้วก็ยังดูแข็งแรงแล้วก็เป็นคนตรง ถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดไม่มีการอ้อมค้อม ก็เลยมีทั้งคนรักคนเกลียด ซึ่งก็เป็นธรรมดาของวิสัยมนุษย์ทั่วไป ท่านอยู่จำพรรษาวัดนี้มานานตั้งแต่เจ้าอาวาสองค์เก่า ท่านก็เลยรู้เห็นพฤติการไม่ชอบมาพากลของคณะกรรมการวัดแล้วก็พระลูกวัด บางองค์ เกี่ยวกับการหารายได้ของทางวัด ท่านก็เลยตั้งกรรมการวัดอีกชุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ช่วยกันสอดส่องดูแล ดังนั้นก็เลยทำให้พวกกรรมการชุดเก่าเขาไม่พอใจก็มีการขัดแย้งกันอยู่เสมอเมื่อถึงเวลาประชุมจัดงานทุกครั้ง สาเหตุก็เพราะผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว กรรมการวัดชุดเก่าเขาก็พูดเขาก็บอกว่า ทำแบบนี้มันไม่ไว้หน้าพวกเรานี่หว่า วัดอยู่หมู่6กรรมการในหมู่บ้านก็มีตั้งเยอะแยะหลายคนอยู่แล้วยังจะเอาคนหมู่บ้านอื่นมาเป็นกรรมการอีก รวมตัวกันไล่ซะเลยดีไหมแบบนี้ กรรมการวัดเก่าคนหนึ่งเขาก็พูดขึ้นมาหัวเสียสิเพราะมีกรรมการชุดใหม่เขามาร่วมดูแลผลประโยชน์ของวัดด้วย เขาก็ต้องเสียผลประโยชน์ไปไม่ใช่น้อย ตัวเขาเองคือนายคนนี้อยู่ฝ่ายกิจการบันเทิงภายในวัด เวลาวัดมีงานประจำปีหรือว่างานผ้าป่ากฐินเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายจัดหามหรสพ นำมาแสดงไม่ว่าจะเป็นลิเกภาพยนตร์ดนตรี ร่วมกับพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งที่ไปติดต่อด้วยกันซึ่งก็แน่ละ ว่าราคาค่าจ้างเนี่ยเขาจะต้องได้เปอร์เซ็นต์ครั้งนะไม่น้อย ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจ พระอธิการเฉลียว อีกคนก็เลยพูดเสริมเข้ามาบอกก็ดีเหมือนกันไล่ไปซะ ชื่อเสียงก็ไม่ใช่โด่งดังอะไรให้พระรูปอื่นมาแทนก็ได้ เอาพระลูกวัดคนหมู่เดียวกับเรานี่แหละขึ้นมาเป็นเจ้าวาดจะได้เอากรรมการหมู่บ้านอื่นออกไป นะ คนที่พูดคนที่สองเนี่ยอยู่ฝ่ายดูแลเรื่องรายได้ขายตั๋ว ทุกอย่างพอทางวัดจัดงานในคนนี้จะดูแลเรื่องตั๋ว แล้วก็เป็นคนเลือกคนในหมู่บ้านมาทำหน้าที่ขายตั๋ว อีกทั้งจัดหาคนมาเฝ้าประตูทางเข้า มีผลประโยชน์ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ฝ่ายยายแม่ครัวใหญ่ของวัดก็สนับสนุนก็บอกฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ฮะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าหล่อนเองก็ต้องเสียผลประโยชน์เรื่องการจับจ่ายซื้อหาอาหาร เพราะว่ามีกรรมการแม่ครัวชุดใหม่เขาจะเข้ามาร่วมด้วยจะซื้อของถูกแล้วบอกว่าแพงเกินราคาแบบเก่าเนี่ยมันไม่ได้แล้ว ส่วนกรรมการผู้ดูแลจัดซื้อสิ่งก่อสร้างก็ออกความเห็นอีกคนในแนวเดียวกันนะ บอกใช่พวกเอ็งพูดถูกข้าก็ไม่เห็นด้วยที่เจ้าอาวาสทำแบบนี้ มันก็เป็นการก่อวอร์ดขึ้นมาทีละนิด แล้วต่างฝ่ายต่างก็แยกกันไปปลุกระดมชาวบ้านเพื่อรวมตัวกันขับไล่พระอธิการเฉลียวให้พ้นไปจากวัดลาดหวาย ซึ่งก็มีชาวบ้านที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย แต่ส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยซะส่วนมาก ไปเอากรรมการจาก ตำบลอื่นวัดอื่นมาก็ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนนี่ ก็ดีซะอีกจะได้มีคนช่วยดูแลผลประโยชน์ให้ท่านสมภารก็ดีจะตายไป พวกเองไม่เห็นแล้วว่าวัดเจริญขึ้นมาได้ก็เพราะท่านเนี่ย อ้าว มันเสียหายสิ มีงานแต่ละครั้งเนี่ยไอ้พวกกรรมการที่อื่นนะมันพาลูกเมียญาติพี่น้องมาเข้าฟรีกันทั้งนั้นแหละ แบบนี้มันทำให้เสียผลประโยชน์ วัดเจริญขึ้นมาไม่เกี่ยวกับสมภารหรอกพวกข้าต่างหากที่ช่วยกันหาเงินเข้าวัดจัดงานนู่นจัดงานนี่ เฮ้ยถึงยังไงเขาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยหรอก ไอ้เรื่องไปไล่พระออกจากวัดนี่มันบาปนะ แล้วพระลูกวัดแต่ละรูปมันก็ไม่เห็นมีคุณสมบัติพอจะเป็นเจ้าอาวาสแทนได้เลยสักรูปนี่ พอชายคนนั้นปฏิเสธ กรรมการวัดมันก็ต้องไปหาแนวร่วมอื่น จนกระทั่งเกิดการแตกแยกกันเป็นสองฝ่ายที่เริ่มขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ก็เมื่อกรรมการชุดเดิมกล่าวหาท่านเจ้าอาวาสว่ามีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ชาวบ้านไม่เชื่อ ไม่เชื่อข่าวลือ ก็เพราะรู้ดีว่ากรรมการชุดนี้กุข่าวขึ้นมาเพื่อต้องการขับไล่เจ้าอาวาส การชุมนุมขับไล่ของฝ่ายคณะกรรมการที่มีพระลูกวัดเป็นแกนนำ ไม่สำเร็จ ทำให้โกรธแค้นพระอธิการเฉลียวมากขึ้นไปอีก เทศกาลสงกรานต์ปีนั้นวัดลาดหวายก็จัดให้มีงานอย่างเช่นทุกปี มีมหรสพสมโภชหลายอย่างให้ความบันเทิงแก่ชาวบ้าน แต่ว่าปีนั้นฝนมาเร็วกว่าทุกปี คืนวันที่16 เมษายนปรากฏว่าฝนตกลงมาอย่างหนัก งานก็เลยล้มกลางคันพระเณรต่างเข้ากุฏิจำวัดกันหมด กระทั่งเวลา ตีสอง มีเสียงปืนดังขึ้นท่ามกลางสายฝนได้ยินไม่แรง แต่ไม่มีใครเฉลียวใจว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นในวัด ก็พากันหลับนอนอย่างปกติจวบจนกระทั่งรุ่งเช้า พระทวัฒมาเปิดกุฏิก็พบว่าพระอธิการเฉลียวท่านเจ้าอาวาสถูกยิงมรณภาพ ก็เลยเข้าแจ้งให้ตำรวจทราบ จากการชันสูตรหลักฐานของเจ้าหน้าที่พบว่า ภายในกุฏิชั้นเดียวกัน พระอธิการเฉลียวถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเบอร์12เข้าบริเวณศีรษะด้านซ้าย กระสุนฝังในนับรวมได้จำนวน10รู ภายในกุฏิไม่มีร่องรอยถูกรื้อค้นทรัพย์สินยังอยู่ครบ จึงตัดประเด็นเรื่องฆ่าชิงทรัพย์ออกไป ปมสังหารครั้งนี้ตำรวจก็ตั้งเป้าหมายไปที่ประเด็นการขัดแย้งกันภายในวัด พยายามที่จะหาคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายด้วยการสอบถามคณะกรรมการวัดแล้วก็พระลูกวัด แต่ทุกคนปิดปากเงียบไม่มีใครแพร่งพรายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ เพราะกลัวอิทธิพลมืด ตำรวจก็ไม่ละความพยายาม ทีนี้ก็สงสัยพระลูกวัดรูปหนึ่งซึ่งมีกุฏิอยู่ใกล้กับกุฏิพระอธิการเฉลียว เป็นคนที่ให้การว่าไม่ได้ยินเสียงปืนทั้งที่พระรูปอื่นที่กุฏิไกลออกไปได้ยินกันทั่ว แต่เข้าใจท่านบอกว่าเข้าใจว่าเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าจุดประทัด ก็เลยไม่สงสัยอะไรในเวลานั้นถึงยังไงตำรวจก็ เชื่อมั่นว่ามือปืนผู้ลั่นไกปืนสังหารพระอธิการเฉลียว ต้องเป็นคนอยู่ในบริเวณใกล้วัดแน่ แล้วก็ต้องมีพระในวัดรูปใดรูปหนึ่งต้องรู้เห็นเป็นใจกับฆาตกรรายนี้อย่างแน่นอน ตำรวจก็เริ่มตรวจสอบหลักฐานร่องรอยของคนร้ายอย่างละเอียด และพบว่าที่หน้าต่างมีรอยเท้าซึ่งคาดว่าเป็นของมือสังหารใช้เป็นเส้นทางหลบหนีหลังก่อเหตุยิงเจ้าอาวาส และฆาตกรไม่ใช่มืออาชีพ ก็เลยเก็บเอาไปเป็นหลักฐานมัดตัวผู้กระทำผิด คดีนี้เป็นคดีที่สะเทือนขวัญชาวพุทธเป็นอย่างมาก ที่คนร้ายอุกอาจบุกยิงเจ้าอาวาสถึงในกุฏิ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามอย่างมากในการสืบสวนคดี ตราบใดที่มือสังหารยังคงลอยนวลอยู่ ด้วยความร่วมมือเป็นอย่างดีของชาวบ้านที่อยู่ฝ่ายพระอธิการเฉลียวโดยให้การกับสายสืบเรื่องความขัดแย้งภายในวัด เกี่ยวกับกรรมการวัดชุดเก่าที่ขัดแย้งกับเจ้าวาด แล้วก็พยายามร่วมกับพระลูกวัดองค์หนึ่งที่เป็นญาติกันขับไล่เจ้าวาด จึงทำให้แนวการสืบสวนแคบขึ้นมายังไงก็ตามผู้สร้างกรรมก็ย่อมจะหนีกรรมไปไม่พ้น ยิ่งร่วมมือกันฆ่าพระสงฆ์ด้วยแล้วก็ยิ่งบาปหนักหนาสาหัส เพียงไม่กี่วันตำรวจก็แกะรอยมือสังหารได้ แล้วก็มีหลักฐานแน่ชัด ตำรวจก็เข้าจับกุมนายสุรินทร์ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนั่นเอง ค้นได้อาวุธปืนของกลางในตัวเป็นปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุ ก็นำตัวไปสอบสวน ครั้งแรกนายสุรินทร์ปฏิเสธ แต่เมื่อตำรวจเกลี้ยกล่อมแล้วก็ จำนนด้วยหลักฐานก็ยอมเปิดปากสารภาพ ว่าได้รับค่าจ้างจากคณะกรรมการวัดและพระลูกวัดรูปหนึ่ง ให้สังหารพระอธิการเฉลียวด้วยเงินจำนวน 50,000 บาท รับเงินมัดจำมา 10,000 แล้วก็มาถูกจับซะก่อนเงินที่เหลือยังไม่ได้รับมา และเพิ่งทำความผิดครั้งแรก เพราะมีปัญหาเรื่องเงินขาดมือ เมื่อฆาตกรสารภาพเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปจับกุมผู้จ้างวานมาลงโทษด้วย ฐานกระทำความผิดร่วมกัน กรรมการที่นายสุรินทร์ระบุชื่อถูกจับมาพร้อมกับพระรูปนั้นที่ถูกจับสึก นำตัวมาสอบสวนขยายผลจับกุมผู้ร่วมลงขันฆ่าพระอธิการเฉลียวในครั้งนี้ด้วย ซึ่งตำรวจก็เชื่อว่า มีอีกหลายคนที่ร่วมมือกัน และเชื่อได้เลยว่ายังไงผู้ที่ร่วมกันสร้างกรรมก็ย่อมหนีการกระทำของตัวเองไปไม่พ้นแน่ ไม่ติดคุกก็ต้องตายตกไปตามกันนั่นแหละครับ เรื่องของเวรของกรรมเรื่องนี้ เป็นเรื่องของพระครับชื่อพระบุญธรรม พระบุญธรรมนี่รูปร่างใหญ่กล้ามเนื้อเป็นมัดมัดสักลายพร้อยไปทั้งตัว เดินขาเขยกชอบสวมแว่นตาดำ พระที่บวชอยู่ที่วัดเดียวกันทุกองค์ชอบท่านเพราะว่าท่านคุยสนุกไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครสวดมนต์ก็เก่งทำงานก็เก่ง ท่านจะลุกขึ้นตั้งแต่ตีสี่กว่าๆสวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วก็ลงจากกุฏิ เก็บโน่นกวาดนี่เรื่อยไป ทั้งที่แสงอาทิตย์ยังสลัวสลัวอยู่พอมองเห็นลายมือก็หยุดเตรียมออกบิณฑบาต พอกลับมาฉันเช้าแล้วนั่งพักสักครู่ก็เริ่มทำงานต่ออีกวัดที่ท่านจำพรรษาอยู่นี่เป็นวัดที่กำลังพัฒนาเพราะชำรุดทรุดโทรมมานาน ที่จริงเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัด แต่ว่าถูกปล่อยปละละเลยจนปรักหักพังทั่วไป มีสภาพเหมือนป่า แล้วพระครูท่านหนึ่งก็ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้ มาอยู่ไม่ทันไร ยังรู้จักชาวบ้านไม่ทั่วท่านก็เริ่มพัฒนาทันที เริ่มตั้งแต่ถางหญ้าที่รกเลี้ยวจนเกือบจะเป็นป่าเสือ ซ่อมแซมกุฏิเสนาสนะให้พอพักพิงได้อาศัย รวมทั้งโบสถ์วิหารเพื่อใช้ทำกิจของพระศาสนาได้สะดวก สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยแรงงานแรงเงินทั้งสิ้น ลำพังพระที่มีอยู่เพียง 3-4 องค์นั้นจะได้แรงงานสักเท่าไหร่เชียวถ้าชาวบ้านไม่ช่วย ท่านพระครูเจ้าวาดก็ต้องตะลอนตะลอนไปตามบ้านโน้นบ้านนี้ขอความเห็นและก็ผลักดันให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชักชวนกันมาทำงานวัดเท่าที่แต่ละคนจะทำได้ ผลแห่งความสามัคคีของชาวพุทธผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีไม่ดูดาย 3-4 ปีให้หลัง วัดนี้ก็มีพระมาจำพรรษาอยู่ประมาณ 11-12 รูป รวมทั้งเณรอีก3ก็ประมาณ15รูปด้วยกัน บริเวณวัดก็ดูสะอาดตาขึ้นมากกุฏิและเสนาสนะอื่นๆก็ค่อยดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ซึ่งพระบุญธรรมที่กล่าวถึงก็มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ด้วยองค์หนึ่ง หลังจากช่วยกันถางหญ้าแถวโบสถ์เรียบร้อยแล้ว การสนทนาระหว่างพระสองเณรหนึ่งก็เริ่มขึ้น หลวงพี่ครับหลวงพี่บวชมากี่พรรษาแล้วครับ 3เข้านี่แล้วอยู่ที่ไหนมาก่อนนะครับ ผมอยู่วัดโน้น2 พรรษาแล้วก็มาอยู่ที่นี่พรรษาหนึ่ง หลวงน้าก่อนบวชทำอะไรครับ จะรู้ไปทำไมอ่ะเณร <laughs> พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไม่ควรนึกถึงอดีตและอนาคตให้นึกถึงแต่ปัจจุบันให้ทำดีในปัจจุบันไว้เถอะแล้วจะดีเอง แต่ถ้าหากว่าเณรอยากจะรู้ก็จะเล่าให้ฟัง เลือกเอาแต่ที่ดีๆนะที่ไม่ดีอย่าไปทำตาม เมื่อผมอายุประมาณนัก30เกือบ40นะตอนนั้นผมเกะกะเกเรมากท่องเที่ยวไปทั่ว พร้อมกับการกินเหล้าเมายาใครเผลอไม่ได้ขโมยเขาด่า ไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลา แล้วก็ไม่เลือกด้วยว่าจะเป็นเงินทองหรือทรัพย์สินประเภทไหนได้มาก็เอาลงบ่อนหมด ทั้งตีไก่กัดปลาไพ่ถั่วโปเล่นเป็นหมดทุกอย่าง แต่จะว่าไปแล้วผมก็ยังดีอยู่สองอย่างก็คือพวกผงขาวทินเนอร์แล้วก็เรื่องผู้หญิงอะไรนี่ผมไม่เกี่ยว ผมเกี่ยวแต่เรื่องรักเรื่องขโมยเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เท่านั้น แต่แค่นี้ก็เหลือเกินแล้วล่ะเพราะผมเข้าที่ไหนที่นั่นเขาก็ต้องระวังให้ดี เรื่องตีนแมวตีนหมานี่ผมชำนาญมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผมชอบฆ่าทุกอย่างนอกจากฆ่าคน ฆ่าพวกนี้ก็เอามากินนะครับเอามาทำเป็นกับแกล้มเป็ดไก่หมูตลอดจนวัวควาย ใครเผลอเป็นไม่ได้ผมเอามากินหมด ไอ้เรื่องกินเหล้ากินเบียร์นี่กินคนเดียวมันไม่สนุกอะต้องหลายๆคน ก็เฮฮาคึกคะนองไปตามเรื่องเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีเพื่อนมาก เพื่อนเหล่านี้เป็นคนประเภทเดียวกันกับผมคือชอบลักชอบขโมยเล่นแล้วก็เมาตลอดเวลา ผมฆ่าสัตว์นำมาเป็นกับแกล้มซะไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ จนกระทั่งวันหนึ่งผมกับพรรคพวกใจเหิมล่าสัตว์ใหญ่ คือล่าควายชาวบ้านก็เคยล่ามาหลายครั้งเหมือนกันแต่ครั้งนี้มันพิลึกกึกกือจำได้ติดตาติดใจ วันนั้นผมกับเพื่อนๆต้อนควายในตัวหนึ่งที่กลางทุ่งก็ต้อนเข้าป่า พวกเราประมาณสัก 5-6 คนต้อนเข้าไป จนกระทั่งจนมุมแต่เราจับมันไม่ได้เพราะมันฉลาดแล้วก็แข็งแรงมากไม่ยอมให้เรามัด ก็เลยต้องยิงด้วยปืนจนกระทั่งมันล้มฟุบพวกเราก็ปรีเข้าไปจะมัดด้วยเชือก แต่เหมือนกับมันมีพลังผีช่วยพอจวนตัวมันก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งมาทางผมซึ่งกำลังถืออีดาบอยู่ ผมก็ไล่ตามมันไปพอได้ท่าก็ฟันลงไปที่ขาหลังของมัน2 ทีเท่านั้นเองมันคว่ำลงนอนทันที เลือดจากบาดแผลที่ถูกปืนแล้วก็ที่ขาของมันนี่แดงฉานไปหมด มันนอนหมอบอยู่พักใหญ่ก็สิ้นลมตามันเหลือกลานแล้วก็จ้องมองดูผมจนถึงวาระสุดท้าย โอ้ยตามันน่ากลัวจริงๆนั่นก็เป็นผลของกรรมที่ติดตามมาจนผมต้องขาขโยกขยเยกอยู่ทุกวันนี้ ท่านพูดแล้วก็ยื่นเท้าซ้ายออกมาให้เณรดูรอยแผลเป็นที่ข้อเท้า คือต่อมาผมเป็นฝีนะฝีอะไรก็ไม่รู้สิรักษาไม่หาย ลุกลามลึกลงไปทุกทีจนต้องเดินขยเยกขยเยกอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นอยู่ตั้ง 3-4 ปีรักษามาไม่รู้จักกี่หมอต่อกี่หมอ มาหายเอายาของพระธุดงค์ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ ท่านตำยาให้พอกแล้วก็ให้กินน้ำมนต์ด้วยประมาณ10 วันก็หาย แต่เรื่องจะให้เดินปกติเหมือนคนอื่นเขานะ่ะมันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยต้องกลายเป็นไอ้บุญธรรมขาเป๋นี่แหละ กรรมของผมกรรมที่ตามมาทัน ผมฟันขาหลังควายตัวนั้น มันคงอาฆาตผมมันจ้องมองดูผมจนลมหายใจสุดท้าย กรรมนั้นตามผมมาทำให้ต้องเป็นไอ้เป๋นี่ไง เท่านั้นยังไม่พอย้อนหลังขึ้นไปอีกเมื่อตอนผมอายุ 15-16 ปี ผมเป็นมือหนังสติ๊กที่เข้าอันดับนะมีหนังสติ๊กคู่ใจอยู่2 อัน เป็นง่ามฝรั่งอันหนึ่งแล้วก็ง่ามมะขามอีกอันหนึ่ง ไอ้เรื่องง่ามนี่สำคัญมากถ้าง่ามไม่สวยมันยิงไม่ค่อยถูกอ่ะนะ มะม่วงช่อไหนมะปรางช่อไหนที่ใครๆยิงไม่ถูกเพราะอยู่สูงแล้วก็ทำเลไม่เหมาะมาบอกผมผมเอาไปกินได้หมดอ่ะ ไม่เฉพาะมะม่วงมะปรางแล้วก็อื่นๆอีกเยอะอ่ะนกก็เหมือนกันผมเอามากินเยอะแล้วทั้งนกเล็กนกใหญ่ แม้กระทั่งแมว เอ๊ะแมวเหรอลุงนะทำไมอ่ะลุงนะกินแมวเอ้ยฉันแมวด้วยเหรอครับ ไม่ได้กินหรอกยิงมันเล่นก็มันอยากขโมยปลาย่างไปทำไม ปลาดุกอุยซะด้วยย่างกำลังหอมหอมน้ำมันตกชาชาชา มันคว้าหมับแล้ววิ่งขึ้นต้นมะยมไปเลยน่าไอ้ทำมือแชมป์หนังสติ๊กจะเอาไว้ทำไมอ่ะเสียชื่อหมด ถ้าตามเอาคืนไม่ได้ คว้าได้หนังสติ๊กก็ยัดลูกดินที่ปั้นไว้เป็นร้อยๆเข้าไป จ้องตามมันมันปีนสูงขึ้นไปทุกที ผมยิงไป 2-3 ลูกพลาดแฮะมันกระโดดข้ามจากต้นมะยมไปต้นขนุนที่ขึ้นอยู่ติดๆกัน ผมก็ตามไปจ้องจ้องพอได้จังหวะก็ปล่อยกระสุนไป แม่นยังกระจับวางเลยล่ะมันร้องพร้อมกับเสียงหล่นดินดังตบ ทีเดียวเท่านั้นอยู่เลยผมวิ่งเข้าไปดูทำไมจะไม่อยู่ล่ะมันโดนตรงลูกตามันพอดี ตาซ้ายเลยเลือดมันไหลโกรก ลูกตามันกลวงโบเลยไม่รู้หลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมก็ก้มลงดึงปลาออกมาจากปากของมันมันยังคาบปลาแน่นอยู่ไม่ปล่อยทั้งที่ลูกตาไม่มีแล้ว แมวนี่มันมี9ชีวิตจริงๆมันยังไม่ตายผมก็ก้มลงดึงปลาออกจากปากมัน มือซ้ายก็ยกตัวไว้มือขวากระชากปลาออกจากปาก มันสะบัดพรวดหลุดวิ่งไปได้อีกพร้อมกับร้องแมวแมวเสียงบาดลึกเข้าไปในใจเชียว แต่ตอนนั้นปลาดุกหลุดติดมือผมมาแล้ว มันวิ่งหนีอย่างเร็วเข้ารกเข้าพงไปผมได้ปลาแล้วก็ไม่ตามไปอีกอะ ต่อมาพอผมอายุได้ประมาณ20 ปีกรรมมันก็ตามผมมา คือในที่สุดแมวตัวนั้นก็ตายนะผมได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดอยู่ 6-7 วันก็เงียบไป แล้วก็ได้เจอศพในปากแขมนั่นแหละ วันที่กรรมตามผมมาในวันนั้นแม่ใช้ผมไปเขย่าลูกนุ่นซึ่งแก่สุกเต็มต้น ผมใช้ไม้ตะขอเกี่ยวตามกิ่งแล้วก็เขย่าให้ลูกมันหล่นที่เป็นงานที่ผมชอบมาก แม่ผมก็เตือนว่าให้ระวังลูกนุ่นให้ดีมันมีจุกแหลมๆทั้งที่หัวและที่ก้นของมันทุกลูก ระวังมันพุ่งจะมาโดนเนื้อโดนตัว แต่ผมมือชั้นนี้แล้วจะต้องระวังอะไรล่ะจะถูกอะไรก็ช่างมัน ผมเขย่ากิ่งเต็มแรงเลยครับเสร็จแล้วก็ได้เรื่อง นุ่นลูกหนึ่งวิ่งปราดเข้ามาที่ผมเร็วจนหลบไม่ทัน พุ่งพรวดเข้ามาที่ตาข้างซ้ายของผมอย่างแรง ถูกตรงลูกในตาไม่รู้ว่าแรงเท่าไหร่แต่ว่าผมฟุบสลบลงไปทันทีเลย อย่าบอกเลยว่าเจ็บปวดขนาดไหนฟื้นขึ้นมาอีกทีก็ปวดสุดแสนจะพรรณนาได้ ต้องรักษาอยู่2 ปีถึงหายแล้วตาก็บอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้นี่ไงเสร็จแล้วท่านก็ถอดแว่นตาดำออกให้ดูปรากฏว่าพระบุญธรรมไม่มีลูกตาข้างซ้ายหรอกมันกลวงโบน่าเกลียดน่ากลัวอะไรอย่างนั้น นี่แหละครับผลของการกระทำความชั่วทั้งขาทั้งตาของผมถึงได้เป็นอย่างนี้แล้วก็จดจำมาตลอดชีวิต หลังจากฆ่าควายตัวนั้นกินกับเหล้าแล้วรักษาขาแล้วก็ตาหายดีแล้วผมก็ออกบวชนี่แหละ นี่เป็นคำบอกเล่าที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมด ปัจจุบันพระบุญธรรมท่านก็ยังบวชอยู่ขยันขันแข็งทำแต่ความดีแม้จะชราภาพแล้วแต่รอยยิ้มแห่งบุญของท่านยังปรากฏให้เห็น เชื่อหรือยังครับว่ากรรมตามทันในชาตินี้มาร่วมบุญร่วมสร้างกุศลกรรมกรรมดีกันเถอะครับทำดีย่อมได้ดีทำบุญย่อมเสริมบุญยังไม่สายครับเริ่มแต่วันนี้เถอะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ